สวัสดีค่ะ ออกมาเดินเล่นอยู่หลังบ้าน เนี่ยนะคะ บริเวณหลังบ้านนะคะ หญ้าก็แห้งนะคะ ฤดูกาลนี้ วิดีโอนี้จะมา แชร์ความประทับใจ เกี่ยวกับ ไปหา คลินิกหมอฟันวันนี้นะคะ เพราะว่า มีความประทับใจ ของคุณหมอมากๆเลย ที่ไปวันนี้นะคะ ล่าสุดก็ไปของปีที่แล้ว ก็ ครบรอบ 6 เดือน เพราะว่าเขาจะนัดไป ก็ทุกๆครั้งทุกๆ 6 เดือนก็ไป 1 ครั้งนะคะ รอบแรกไปก็คือทำเยอะมากๆเลยในช่องปาก เพราะว่าช่องปากมีปัญหาเยอะมากๆหลายอย่างทั้งฟันผุทั้ง อุดฟันทั้งขูดหินปูนทั้งเก็บรักษาอะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่รอบนี้ก็ คุณหมอบอกว่าฟันก็ดูแลรักษาดี ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยรอบนี้นะคะ ก็ได้แต่ขูดหินปูนอย่างเดียว แล้วจะบอกว่ารอบที่แล้วที่เราไปครั้งแรกก็ จ่ายเยอะจ่ายหนักอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คุณสามีก็ <laughs> เป็นคนจ่าย แล้วคราวนี้รอบนี้ คุณหมอก็เลยบอกว่า รอบนี้ก็จะทำให้ฟรี เพราะว่าคือ ก็ไม่ได้ฟังรายละเอียดเพราะอะไรนะคะ คุณสามีบอกแต่ว่าคราวที่แล้วคือเราจ่ายเยอะแล้วคราวนี้เหมือนกับ ไม่ได้ทำ เกี่ยวกับ insurance ไหมประมาณนั้น เขาก็เลย เสียค่าใช้จ่ายเยอะมากๆ แล้วรอบนี้คุณหมอก็เลยว่าให้เป็นทำฟรีนะคะรอบนี้ ทีนี้วันนี้ไปทำอะไรมั่งก็ มีแค่ขูดหินปูนอย่างเดียวนะคะ พอขูดหินปูนวันนี้ จะมาพูดถึงว่าคุณภาพในการเขาทำนะคะ วันนี้ในส่วนตัวนะคะ คือคุณหมอเขา ทำแบบรายละเอียดแบบเก็บรายละเอียดตาม ช่องปากตามซี่ฟันของเรา ได้ดีมากๆเลย แล้วก็คุณหมอเขาก็ทำเครื่องมือก็ คือเบาจนเราไม่ได้รู้สึกว่า กำลังทำอะไรอยู่กับซี่ฟันของเราประมาณนั้นนะคะ แล้วทีนี้ก็ หลายขั้นตอนมากๆเลยในการแค่ขูดหินปูนวันนี้ก็ เกือบ ครึ่งชั่วโมงได้นะคะที่ไปวันนี้นะคะ ก็ถามว่ามัน ประทับใจที่ว่าถึง คราวที่แล้วคุณสามีจะจ่ายไปแพงมากๆนะคะ แต่ รอบนี้ก็คือเราไม่ได้จ่ายอะไร ก็เขาก็ให้เป็นโปรโมชันให้ฟรีมา รอบหนึ่งนะคะ แล้วก็มีนัดอีกที 6 เดือนถัดไปนะคะ แต่ถามว่า ความรู้สึกส่วนตัวคือเคยไปใช้บริการครั้งหนึ่ง อยู่ที่แถวบ้านที่ประเทศไทยนะคะ ก็ เป็นคลินิกก็ไปขูดหินปูน อย่างเดียวเหมือนกัน แต่ถามว่า คุณภาพ เขาก็พูดถึงว่าที่นี่เขาจ่ายแพงนะ แต่ว่า คือความละเอียดแล้วก็คุณภาพในการทำคือก็เหมาะกับราคาที่จ่ายไปนะคะ ความรู้สึกส่วนตัว ถามว่าส่วนตัวที่เมืองไทยจ่ายแพงไหม ส่วนตัวของตัวเองแล้ว คิดว่าจ่ายแพงนะคะ ถึงจะราคาแค่หลักพันนะคะ แต่ว่ามันแค่ขูดหินปูน แต่ว่าถ้ามาเปรียบเทียบขั้นตอนการทำแล้วก็คือที่นี่ขั้นตอนการทำเขาจะเยอะ และก็จะเก็บรายละเอียดให้เราเยอะ มากๆเลยนะคะในการทำ อันนี้ก็ส่วนตัวนะคะ ก็บางทีก็ คือเป็นความประทับใจส่วนตัวของตัวเองนะคะ ที่ไปขูดหินปูนวันนี้ ก็ไม่ได้อยู่ไกลบ้านด้วยสะดวกแค่เดินไป 5 นาทีก็ถึงคลินิก ทำฟันแล้วนะคะ ก็อยากจะมาแชร์ ประมาณนี้นะคะ ก็ อันนี้ก็แชร์ความประทับใจเรื่องส่วนตัวของตัวเองนะคะ